วันนี้เราจะมาดูเรื่องของลำดับและอนุกรม Sequence and Series ในหัวข้อ Iterative rule หรือการที่เราไม่ต้องใช้พจน์ก่อนหน้าเนี่ยหาพจน์ถัดไป ลองมาดูกันครับว่ามันคืออะไร เราได้ซีรีส์มาลำดับเดิมนั่นก็คือ 14 11 8 5 และ 2 อย่างที่เรียนไปแล้วในบทก่อนหน้านี้ การที่เราจะหาพจน์ถัดไป เราจะต้องมี 2 อย่างก็คือ เราจะต้องหาค่า d หรือส่วนต่างร่วม และเราต้องหาพจน์ก่อนหน้านั่นก็คือ a n minus 1 เรามาดูกัน การหาค่า d นั่นก็คือให้เอาเรา a n มาลบกับ a n ลบ1แล้วจะหาค่าถัดไปก็คือ a n minus 1 plus d จากตัวอย่างถ้าเราจะหาค่า d ให้เรานิยามก่อน แต่ละตัวคืออะไร a 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6การที่เราจะหา d เราต้องใช้ n ให้เป็นอย่างเช่น n ให้เป็น 5 ก็คือเอา a 5ลบด้วย a 5ลบ1ก็จะเท่ากับ a 5ลบ a 4แทนค่าได้เลย a 5ก็คือ 2 ลบด้วย a 4ก็คือ 5 2 ลบด้วย 5 จะเท่ากับติดลบ 3 ฉะนั้น d จะเท่ากับติดลบ 3 ต่อไปให้เราหาค่า a 6โดยการใช้สูตร ที่เป็น recursive rule a n minus 1 plus d ก็จะเท่ากับ a 6ลบ1ก็คือ a 5บวกด้วย d แทนค่าได้เลย a 5ก็คือ 2 d ก็คือลบ3 2 ลบด้วย 3 ก็คือลบ1แต่ลองคิดดูถ้าเราจะหาพจน์ที่ 20นะเราจะหาได้ยังไง ถ้าเราจะหาพจน์ที่ 20 ถ้าเรายังจะใช้ recursive rule อยู่เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้ว่าพจน์ a19 คืออะไร ในที่นี้เราไม่รู้ว่าพจน์ a19 คืออะไร ถ้าเราอยากจะรู้พจน์ a19 เราก็ต้องรู้ว่าพจน์ a18 คืออะไร ในการใช้ recursive rule ฉะนั้น recursive rule เนี่ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ในเคสนี้ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูเรื่องของ iterative rule นั่นก็คือสูตรที่เราจะหาลำดับโดยที่ไม่ต้องใช้พจน์ก่อนหน้าในการหาพจน์ถัดไป เราลองมาดูกันเรารู้แล้วว่า d นั่นคือลบ3ถ้าเราจะหา a10 หรือพจน์ตัวที่ 10 ของลำดับนี้ เราจะหาได้ยังไง เราจะหาโดยการใช้ iterative rule ส่วน iterative rule เนี่ยจะมีสูตรที่ว่า an จะเท่ากับ a1 นั่นก็คือลำดับที่ 1 พจน์ที่ 1 บวกด้วย n ที่เราอยากจะหาติดลบ1 n ลบ1คูณด้วย d นั่นคือ iterative rule เราลองมาใช้ rule ตัวนี้กัน ถ้าเราอยากจะหาลำดับที่ 10 ก่อนอื่นให้เราเขียน rule ไปก่อน n ลบ1ตามด้วย d ให้เราแทนค่า n ด้วย 10 เพราะเราอยากจะหา a 10ก็เท่ากับ a 1บวกด้วย 10ลบ1คูณด้วย d แล้วก็ให้เรา simplify ซะอะไรที่มันบวกลบคูณหารก็ได้ก็บวกลบคูณหารกันให้เสร็จก่อน a1 บวกด้วย 10ลบ1เท่ากับ 9 คูณด้วย d simplify a10 เท่ากับ a1 บวกด้วย 9 คูณ d ก็เท่ากับ 9d แล้วก็ให้เราแทนค่าทุกอย่าง simplify เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็แทนค่า ฉะนั้นเราจะได้ a10 เท่ากับ a1 ก็คือ 14 บวกกับ ให้เราเอา 9 คูณด้วยลบ3แทนค่า d ด้วยลบ3 9คูณ3เท่ากับ27 9คูณลบ3ก็เท่ากับลบ27ให้เอา14ลบ27ก็จะได้ a อันดับที่ 10 นั่นก็คือลบ13นั่นเองลองเช็คดูว่ามันจริงไหม a6 คือลบ1 a7 a8 a9 a10 ถ้าเราค่อยๆลบไปทีละ3เนี่ย a7 ก็จะได้ลบ4ลบ7ลบ10และลบ13นั่นเองครับ ต่อไปให้เราหาพจน์ที่20ไม่มีที่จะเขียนแล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนไล่ไปทีละเทอมทีละเทอมทีละลำดับเพราะว่าเราสามารถใช้ iterative rule ได้ ลองดูกัน ลอง pause วิดีโอลองทำดูก่อน ก่อนอื่นก็ให้เราเขียนสูตรไป ให้เราแทนค่า n ด้วย 20 เพราะว่าเราจะหาพจน์ที่ 20 20ลบ1คูณด้วย d อะไรที่มัน simplify ได้บวกลบคูณหารได้ก็ simplify ก่อน a1 บวกกับ20ลบ1เท่ากับ19 19คูณ d เท่ากับ 19d และให้เราแทนค่าเข้าไป ก็จะได้ a 20เท่ากับ a1 ก็คือ 14 บวกกับ 19 คูณ ด้วย d นั่นก็คือลบ3ก็จะเท่ากับ 14 ลบด้วย 57 ก็จะเท่ากับติดลบ 43 ในลำดับที่ 20 นั่นเองครับ ต่อไปให้เราดูตัวอย่างที่ 2 เราได้ลำดับลบ5ลบ3ลบ1และ 1 โจทย์ที่ให้มาก็คือให้เราหา iterative rule ของลำดับลำดับนี้ และให้เราหาพจน์ที่ 10 และพจน์ที่ 20 ลองทำดูกัน ก่อนอื่นเราต้องหา iterative rule ของลำดับนี้ให้ได้ก่อน ก่อนอื่นเลยเราต้องหา d d เท่ากับเท่าไหร่ ก็ให้เราใช้สูตรในการหา d เขียนสูตรไปก่อน d เท่ากับ an ลบด้วย a n minus 1 และเพื่อให้มันง่ายขึ้น เราควรจะนิยามพจน์แต่ละพจน์ เป็น a 1 a 2 a 3 a 4และเราก็จะใช้ a 3เข้ามาหา n จะเท่ากับ 3 3ลบ1 simplify a 3ลบด้วย3ลบ1เท่ากับ2แทนค่า a 3ก็คือลบ1ลบกับ a 2ก็คือลบ3ขออภัยลบ1ลบกับติดลบ3ก็เท่ากับลบ1ลบกับลบคือบวกลบ1บวก3เท่ากับ2ฉะนั้น d จะเท่ากับ2ต่อไปให้เราหา iterative rule ของลำดับลำดับนี้ ให้เราเขียน formula ไปก่อน ให้เราเขียนสูตรไปก่อน สูตรในการหา iterative rule ก็คือ an เท่ากับ a1 plus n minus 1 times d แล้วก็ให้เราแทนค่าทุกอย่างเท่าที่เราจะแทนได้ นั่นก็คือ an เท่ากับ a1 นั่นก็คือลบ5ให้เราเขียนลบ5ไป บวกกับ n ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า n คืออะไร แต่เรารู้แล้วล่ะว่า d คือ2 เสร็จแล้วก็ให้เรา simplify อะไรที่มันบวกลบคูณหารกันได้ก็บวกลบคูณหารกัน an ก็จะเท่ากับลบ5บวกกับ ก็ให้เรา2เนี่ย distribute ไป2คูณ n เท่ากับ 2n และ2คูณลบ1เท่ากับลบ2เราก็จะได้ an เท่ากับลบ5บวก 2n ลบ2ให้เรา simplify เพิ่มอีก เราก็จะได้ an กับลบ5ลบ2เท่ากับลบ7บวก 2n ถ้าเป็นผมผมชอบเอา variable ขึ้นก่อน 2n ลบ7จะลบ7บวก 2n ก็ได้ หรือจะเรียงใหม่ให้มันกลายเป็น 2n ลบ7ก็ได้ และนั่นคือ iterative rule ของลำดับนี้ครับ ต่อไปเมื่อเราได้ iterative rule แล้วก็ให้เราหาพจน์ที่ 10 โดยการใช้ iterative rule ตัวนี้ แทนที่จะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยไว้หาทั่วๆไป ส่วนสูตรที่เราเพิ่งทำเนี่ยมันใช้ได้ผลกับแค่ลำดับนี้เท่านั้น ลองหาดู เขียนสูตรก่อน สูตรสำหรับลำดับที่ว่านี้ก็คือ an เท่ากับ 2n ลบ7เราจะหาพจน์ที่ 10 ก็ให้เราแทนค่า n ด้วย 10 2 คูณด้วย 10 ลบ7 simplify ซะ2คูณ10 เท่ากับ 20 ลบ7ฉะนั้นพจน์ที่ 10 ก็จะเท่ากับ 13 นั่นเองครับ แล้วก็ให้เราดูว่ามันใช่ไหม ค่อยๆบวกทีละ2พจน์ที่ 5 ก็เท่ากับ 3 5 7 9 11 และพจน์ที่ 10 นั่นก็คือ 13 นั่นเองครับ ต่อไปเราต้องหาพจน์ที่ 20 เท่ากับเท่าไหร่ ก็อีกครั้งหนึ่งให้เราใช้ iterative rule ซึ่งนั่นก็คือ an เท่ากับ 2n ลบ7ต่อไปให้เราแทนค่า n ด้วย 20 a20 equals to 2 times 20 minus 7 simplify ซะ2คูณ20 เท่ากับ 40 ลบด้วย 7 ฉะนั้น a 20 หรือพจน์ที่ 20 ก็จะเท่ากับ 33 นั่นเองครับ ไปให้เราดูตัวอย่างที่ 3 เราได้ลำดับ 16 20 24 28 และ 32 มา โจทย์เขาให้เราหา iterative rule ของลำดับนี้ และพจน์ที่ 82 ไปไกลเลยคราวนี้ ให้เราหา iterative rule ก่อน การที่เราจะหา iterative rule ได้เนี่ย ก่อนอื่นเลยเราจะต้องหาค่า d ของมันซะก่อน ก็ให้เราใช้สูตรในการหาค่า d an minus an minus 1 ให้เรานิยามพจน์แต่ละพจน์ว่าเป็น a1 a2 a3 a4 ไหม แล้วก็เราจะเริ่มต้นด้วย a4 แล้วกัน แทนค่า n ด้วย 4 simplify เสร็จแล้วก็แทนค่า a4 เท่ากับ 28 ลบกับ a3 คือ 24 ก็จะเท่ากับ 4 หมายความว่ามันจะเพิ่มทีละ 4 เทอมละ 4 16 20 24 28 32 ถูกต้อง เมื่อเรารู้ดีแล้วก็ให้เราใช้ iterative rule ในการหาสูตรของลำดับนี้ ก่อนอื่นให้เราเขียน iterative rule แบบทั่วไปก่อน an เท่ากับ a1 plus n minus 1 multiply d และให้เราแทนทุกอย่างที่เรารู้ณตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือ a1 และ d a1 ก็คือ 16 ตอนนี้เรายังไม่รู้ค่า n แต่เรารู้แล้วล่ะว่า d คือ 4 เสร็จแล้วก็ให้เรา simplify บวกลบคูณหารทุกอย่างที่สามารถจะบวกลบคูณหารกันได้ 4 คูณ n เท่ากับ 4n 4 คูณลบ 1 เท่ากับลบ 4 simplify อีกก็คือ 16 ลบ 4 เท่ากับ 12 บวก 4n แต่สำหรับผม ผมชอบเขียนเอา n ขึ้นหน้า 4n บวก 12 และให้สังเกตนะครับว่าสูตร iterative rule ของลำดับแต่ละลำดับเนี่ยมันจะคล้ายๆกับฟังก์ชันเลย อย่างเช่น f of x ก็คือ 4x บวก 12 เหมือนฟังก์ชันสมการเส้นตรงเลย ให้เราจำจุดนี้ไว้นะ เพราะว่าเราจะเรียนในบทถัดๆไป จุดตัดแกน y อยู่ที่ 12 แล้วก็ขึ้น 4 ขวา 1 ในการหาเส้นตรงของสูตรนี้ เราได้สูตร iterative rule แล้วก็เขียนไป cn บวก12ต่อไปให้เราหาเทอมที่ 82 หรือพจน์ที่ 82 หรือลำดับที่ 82 โดยการใช้สูตรเฉพาะของลำดับนี้ ก่อนอื่นให้เราเขียนสูตรไปก่อน an equals to 4n plus 12 ให้เราแทนค่า n ด้วย 82 4คูณ 82 บวกด้วย 12 4คูณ 82 เท่ากับเท่าไหร่ เราลองมาดูกัน 82คูณ4 4 2 8 8 4 32 ได้ 328 บวก 12 simplify ซะ 328 บวก 12 เท่ากับ 340 ฉะนั้น a 82 หรือลำดับที่ 82 ของลำดับนี้ก็คือ 340 นั่นเองครับ ให้เรามาดูตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่ 4 เนี่ยเขาให้ an มาเท่ากับ 225 โดยที่ a1 หรือลำดับแรกก็คือ 3 d ก็คือ 2 โจทย์เนี่ยเขาถามว่าไอ้225 เนี่ยหรือ an เนี่ยคือลำดับที่เท่าไหร่ คือพจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่ 100 ไหมพจน์ที่ 25 ไหม ตอนนี้เรายังไม่รู้ แต่เราสามารถใช้สูตร iterative rule ในการหาได้ว่า 225 คือลำดับที่เท่าไหร่ ก่อนอื่นก็ให้เราเขียนสูตรไปก่อน an equals to a1 plus n minus 1 times d แล้วก็ให้เราแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ในขณะนี้ an ก็คือ 225 เท่ากับ a1 เท่ากับ 3 บวกด้วย n เราไม่รู้ว่า n คืออะไร เราไม่รู้ว่ามันคือลำดับที่เท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า d นั่นคือ 2 เสร็จแล้วก็ให้เรา simplify ซะอะไรที่มันบวกลบคูณหารกันได้ ก็บวกลบคูณหารกันให้เสร็จก่อน 2 คูณ n เท่ากับ 2n 2 คูณลบ 1 เท่ากับลบ 2 ก็จะได้ 225 เท่ากับ 3 ก็ให้เราบวกลบคูณหารกัน 3 ลบ 2 ได้ก็คือ 1 3 ลบ 2 คือ 1 บวก 2n แล้วก็ให้เราย้าย 1 ไปอีก1ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้ 2n เท่ากับ 225 ลบ 1 สลับฝั่งกันนิดนึง 225 ลบ 1 ก็เท่ากับ 224 และ n เดียวก็จะเท่ากับ 224 2 มันคูณกับ n อยู่ ย้ายไปอีกฝั่งก็เป็นหาร 224 หาร 2 n ก็จะเท่ากับ 112 นั่นเองครับ ฉะนั้น 225 คือลำดับที่ 112